สวัสดีค่ะ อยากได้ดี ก็ต้องหมั่นทำ อยากจำ ก็ต้องหมั่นท่อง อยากคล่อง ก็ต้องหมั่นฝึก อยากรู้สึก ก็ต้องค้นคว้า อยากล้ำหน้า ก็อย่าหยุดเดิน จงมีสติเมื่อเจอมรสุมชีวิต จงใช้ความคิดเมื่อเจอกับปัญหา จงเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดด้วยปัญญา และจงจำไว้ว่าทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์ การทำความดีนั้นมันก็ไม่ยากนะคะ ไม่ต้องไปกลัวใคร ให้เชื่อบุญ เชื่อบาป ทำดีได้ดี ทำแบบนี้ไม่ตกต่ำค่ะ มีแต่จะดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆ มนุษย์ทุกคนนะคะ เกิดมาล้วนแต่ปรารถนาจะแสวงหาความสุข แต่ความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ทำไว้ในอดีตและปัจจุบัน แล้วมันจะส่งผลคืออนาคตของเราค่ะ บนเส้นทางเดินของชีวิตอาจจะโค้ง อาจจะผิดจากที่ฝัน อาจจะมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตาในบางวัน แต่ชีวิตของเรานั้นก็ยังคงต้องก้าวต่อไป บางทีเส้นทางความฝันของเรา มันเป็นเส้นทางที่โดดเดี่ยว จงรักและให้กำลังใจตัวเอง อย่าทิ้งความฝัน เส้นทางแห่งความสำเร็จมักโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งความฝันของเราเพียงแค่ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเรา เลือกไปเถอะ เลือกทางเดินชีวิตของเราเอง เลือกแล้วจงเดินไป อย่าไปกลัวอะไรกับการหลงทาง ถึงจะหลงทางบ้างก็ไม่เป็นไร มันยังดีกว่าเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับการไม่คิดจะออกเดินทาง ใช้ไปเถอะชีวิตเลิกมองได้แล้วว่าคนจะมองเรายังไง ตอนมีคนก็อิจฉา ตอนไม่มีหมาตัวไหนก็ไม่มอง อย่าลืมพาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เจอบรรยากาศดีๆ เจอสังคมดีๆ บางทีชีวิตเราดีกว่าที่เคยเป็น ก็อาจจะเป็นไปได้ ท้ายที่สุดนะคะ เราก็ไม่ได้สำคัญที่สุดในชีวิตของใคร แต่สำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเราเอง ฉะนั้นเลือกให้ดี เดินให้เป็น แล้วเราจะมีความสุขที่สุด แล้วใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ะ จบไปแล้วค่ะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ